ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนูพุก Channel นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมา ลองวางกับดัก หนูนะครับผม หน้าแล้ง <laughs> เป็นป่าหญ้าคานะครับผมลองดูนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ลองดักดูนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้ทำการดักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดักเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเพื่อนๆนี่ดักไว้หน้ารูเขาเลยนะครับ ดักไว้หน้ารูเขาเลยครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับนู่นครับหมายขาวๆ ตรงนี้มีอยู่สามหลังนะครับ โอเคครับเพื่อนๆไว้มาตามลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม ตามลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าว่าจะมีตัวไหม ครับเนี่ยครับป่าหญ้าโอ้หมาเห่าอีก <laughs> เป็นนาร้างนะครับนาที่เขาไม่ได้ทำนาครับปล่อยรกปล่อย หญ้าคาขึ้นเพียบเลยนะครับ ก็มีรอยหมายคนมาถางหญ้ายิงนะครับผม เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรลองดูครับผม เผื่อมีตัวให้ รอติดตามลุ้นชมพรุ่งนี้เช้านะครับผม ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้เวลามายามกับดักหนูแล้วครับผม ไปครับลุยเลยครับ ดูซิว่าเช้านี้จะมีตัวไหมครับผม หลังแรกก็อยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆเนี่ยครับผม หลังแรกหลังแรก หลังแรกไม่ทำงานนะครับผม ดูรอยเขาคุยเขี่ยหากินนะเพื่อน หลังแรกเงียบกริบ เก็บเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเดินเก็บตามหลังนะครับมันค่อนข้างไกล หลังแรกผ่านไปนะครับผม ตรงนี้รู้สึกจะวางไว้หลังเดียวนะเพื่อน นะครับดูกันยาวๆแล้วครับผม หลังต่อไปกันเลย วางไว้ตรงไหนมั่ง วางเองก็หลงเองซะแล้วเพื่อน ครับเลยครับหลังต่อไปอยู่ตรงนี้นะครับผม มีตัวไม่เอ่ย จะเออ้าว กลับไม่ลั่นนะครับอยู่เหมือนเดิม เก็บเลยแล้วกันครับผม ตรงนี้ก็เงียบนะครับผมใส่ไว้ตรงปากรู ข้างในขี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ฝนตกหรือเปล่าไม่รู้หนูไม่ออกนะเพื่อน เมื่อคืนฝนตกนะครับผม ดูหลังต่อไป หลังต่อไปเราอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เงียบนะครับผม กับดักไม่ทำงาน เป็นไปได้นะครับ ฝนตกหนูไม่ออก ขอวางกลับไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ไปครับลุ้นกันต่อครับ จึ๊บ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  ครับรุ่นหลังต่อไปเลยครับเพื่อนๆ หลังนี้นะครับ หลังนี้รู้สึกจะมีอาการแล้วมันกลับผมหายจากจุดนะครับ อ๋อนี่ไง เรียบร้อยครับ ในกล้องผมไม่ซูม หนึ่งแต้มนะครับเพื่อนๆ ไปครับตามต่อหลังต่อไปครับ ต่อไปอยู่ตรงนี้นะครับผม กลับอยู่เหมือนเดิมครับผมไม่ลั่นนะครับเพื่อนๆเก็บเลยครับผม ไปครับเพื่อดูหลังต่อไปกันเลยครับ โอ้ ดูรอยมันคุยเขี่ยกิน นี่ครับ นี่ครับคือคุยกับเขานะครับผม นี่ครับ ผมวางกับดักไว้ตรงนู้นนะครับ ลุ้นครับผมจะมีตัวไหมครับผม ลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ ไม่มีตัวเลยเพื่อนๆนี่ครับ กลับไม่ทำงาน ฝนตกหนูไม่ออกจริงนะเพื่อนๆ ฝนตกหนูไม่ออก โอเคครับไม่เป็นไร ตรงนี้วางไว้สองหลังนะครับอีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ หลังอยู่ตรงนี้ เงียบกริบไม่ลั่นเหมือนกันนะครับ เก็บครับผม ไปครับลุยกันต่อครับ ไปครับดูหลังต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆ จุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ นะครับมองเห็นโฟมหมายแล้วครับผม แต่ผมก็มองเห็นกลับแล้วนะเพื่อนๆนิ่งกิ๊บ <laughs> นี่ครับ ไม่ทำงานเลยครับผม เป็นไปได้ครับฝนตกหนูไม่ออกจริงๆนะเพื่อน เก็บเลยครับเก็บเลย เสียงกลับตีสุดยอด หลังต่อไป หลังต่อไปอยู่ ตรงนี้นะครับ ลุ้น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  เงียบกริบ อยู่เหมือนเดิม เก็บเลยครับผม เหลือให้ลุ้นอีกหลังเดียวนะเพื่อน เหลือลุ้นอีกหลังเดียวหลังสุดท้ายอยู่ตรงไหนเนาะ อ๋ออยู่นี่นะครับผม หลังสุดท้ายก็เงียบนะเพื่อนผมมองเห็นแล้ว ไม่ลั่นนะครับผม เก็บเลยครับ อุ้ย ตกกระจาย ลั่นเร็วมาก โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่รถกันนะครับผม ครับโอเคเพื่อนๆก็สรุปเก็บกับดักเรียบร้อยนะครับมาสรุปผลงานนะครับผมเช้านี้นะครับ สรุปผลงานเช้านี้ก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับเพื่อนๆได้มาหนึ่งแต้มนะครับ ก็ถือว่ายังได้ตัวอยู่นะครับผม ถือว่าไม่กินแห้วนะครับ หนึ่งตัวก็นับแต้มนะเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับก็เป็นไงบ้างครับ <laughs> ดักหนูหน้าแล้งครับเพื่อนๆหมายดักหนูก็หาค่อนข้างที่จะยากซะเหลือเกินนะครับ หายากมากนะครับ พยายามที่จะหาหมายเพื่อที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม หาไม่ค่อยมีครับหน้าแล้งหายากแล้ว หมายดักหนูไม่ค่อยจะมีนะครับ ห่างหายไปประมาณสองเดือนนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ผมหาทำคลิปไม่ได้เลยนะครับ พอดีมาเจอ เมื่อวานนะครับ เดินหาดู มันจะพอมีขุยมีอะไรเขาอยู่ก็เลยลองลองมาดักดูนะครับเพื่อนๆ ก็ได้มาแต้มหนึ่งนะครับ ถือว่าไม่แห้วสำหรับเช้านี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขออนุญาตจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ